แว่นเอาให้ยายลูกไป เอาแว่นมาให้รับค่ะยายขาแว่นเอาของมาให้ยายค่ะยายขา ยายอยู่ไหนล่ะคะขนมเอายายอยู่นี่ยายอยู่นี่มันจะขาไปกินเองนี่นี่อีอ้วน <laughs> ยายอยู่โน่นเอาไปให้ยายลูกอุ้ยร้อยขนมนะบัดนี้ แม่แว่นก็เสียไปกินนะป๊าป๊าแว่นเว้ยมาเอาไปให้ยายเร็ว โอ้ป๊าป๊าขอโทษไม่ได้ว่าอะไรแค่ขนาดเอาไปให้ยายเร็ว บ่แว่นเครียดอะแว่นมาใหายเลยแว่นน่ะเสียมากินเองเลยอะ เฮ้ย แว่นน่ะเสียมากินเองเลยอะ โอ้ก็ไม่เข้าใจเลยล่ะพี่แว่นทำไมต้องคาบหนีขนาดนั้นล่ะโอ้สวัสดีค่ะพี่ยัง อาตังสวัสดีค่ะยัง ห่วย ที่สร้างเป็นแถมมือนี่ ข้าวขนมแลนเฉย มันปวดเหี่ยวโอ้ มันปวดเยี่ยว นะพี่ตังสวัสดีค่ะ พี่ตังสวัสดีค่ะ ตังสวัสดีค่ะทำไมร้อนล่ะลูกร้อนไหมคะวันนี้ ไม่ร้อนเลย โอ้ยหนูจะเอาขนมไปฉี่เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะ แม่น่ะปวดเหี่ยว แม่ มันปวดเยี่ยวก็ขับ เอาแว่นมาเอาของไปให้ยายลูก โอ้ยแม่น่ะปวดเหี่ยวแบบว่าแม่น่ะอดมาได้เลยแม่ก็ต้องไปละละเอาลูกอ่ะ เอาเครียดแล้วบัดนี้ ว่าให้ที่ชื่อก็เครียด โอ้เอาขนมไปให้ยายไหมล่ะโอ้จะได้กินกับยายล่ะ อือหือ อะไรเอาอะไร ฮะแว่นมา แว่นมาลูกมา แม่น่ะว่าเอาอะไรแม่นที่เอาหมอนน่ะ แม่นเครียดแล้วเลย มาว่าให้แม่นจังสีมาแย่งเอาของแม่นได้จังไดแม่นน่ะ แม่นบ่สนใจเลย โอ้ถือหมอนตามก้นแม่ โอ้ยขาบตัวหมอนเนาะขาบตัวหมอนเนาะ แม่บอกว่าให้เอามาให้ยายไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วคาบหนีเลยมันปวดเหี่ยวนี่แล้ว
ขนมน่ะไม่ได้กินเลยนะ
ไม่ได้กินเลย
อ๋อ
ไม่ต้องกินเลยนะขนมนั่น
อืม
โอ้ย เอาอหยังคือเก่าแต่ไม่ไง อดิกะดี อดิกะดี โอ้ยร้อนจัง แว่นขามาเอาของไปให้ยายให้หน่อยลูก อ่ะให้ยายนะหนูนะ ไป อย่าสีเลี้ยงให้มันเปลืองกับซุกชื่อแม่ละซีดพร้อมเอาให้มันหอดมือยายเด้อ เอาให้มันหอดมือยายเด้อมันนี่เด้อ ยายอยู่ใส่อะไรยายเอาของนี่ยาย ยายมาเอาแม่นเอามาให้แล้วโอ้ยคือให้แบบนักเลงแต่ว่า ให้แบบนักเลงไอ้ยาย แว่นมันเหลืออยู่ลูก แว่นลูก แว่นมาเอาอีกลูกมันเหลืออยู่ แม่นะขี้ข้านะแม่เนี่ยมาเอาอีกลูกมาเอาไปให้ยายเร็ว ยายจะได้ให้ขนมกิน อ่ะเอาให้ยายด้วยยายจะให้ขนมกินแม่นะอยากให้แม่อุ้มมันแม่นะไม่อยากเอาของแล้วแม่ซื้อไปแล้วหลายรอบบนใดแล้ว แม่นะอยากให้ป๊าป๊าโอ้ก็ข้าวไปให้ยายเป็นนะป๊าป๊าเหรอ โอ้ย ใจบ่ได้ย้อนจำไว้เด้อ บ่ให้กินขนมเด้อ
ร้อนละ
แม่นะห่อนเป็นนะป๊าป๊า โอ้ตาซื้อกับข้าวมาไหมเนาะวันนี้
เหนียวคอ
ขั้นเพิ่นได้ข่าวเทื่อนึงเนี่ยเพิ่นก็
บอกให้หุงข้าวนี่ แกก็คงจะซื้อมานะ
พ่อบอกเหรอ พ่อบอกเหรอ
อ่า
อ๋อ
ก็เลยหุงหม้อใหญ่
ลดน้ำตาลเหรอ
อืมนั่น
อร่อย
เออสมอมเปรี้ยวนี่
ยายมันจบมันจบ
สมบ่
มันจบมันจบมันหวานอยู่ กินเข้าไป
ไม่สบายดีแล้ว
ขี้แตกขี้แตนไปเลย
อืมอืมได้ละลายออกไป
ไหนล่ะ
กระต่ายนี่
หนอน
ทำไงมันร้อนอยู่เนี่ย
ก็รอก่อน
มันฮ้อนเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ลวกปาก
เอาว่านะ
ลวกปาก
เอากินบักอื้อดิ บ่กิน เอาตังมา ตังกินเบิดทุกอย่างอ่ะ ที่มันบ่ลวกปากก็กินเบิดทุกอย่างเลย พี่แว่นมาทางนี้ลูก แว่น แว่นมาทางนี้ เป่าให้แล้วนี่ปูดปูดละ เอา ลวกปากอยู่วะ บอมันแฉบ ไอ้วันไม่กินใช่ไหมแม่ดิ๊กไม่เอาเหรอลูก เอานี่ อันเพิ่นกระดมพู้นแหล้วพะโลกพะโลพุ่นแหล้วอันแนวเพิ่นกินบ่ได้พุ่นล่ะ
อยากกินพะโล้อยาก
โอ้ก็อยากกินพะโล้นี่นี่ อันแนวกินบ่ได้อันดมดีแท้ๆ
อยากกินพะโล้ อยากกินเนี่ย
อ่ะขอมือหน่อย ขอมือฝั่งนี้ลูกขอฝั่งนี้โอ้ยให้ฝั่งเดียวได้ไงเนี่ย เอาให้ไม่ดิกดิ มันเย็นหรือยัง
พะโล้
เป่าพูดพูดก่อน ไม่ยังอันนี้ให้แม่ดิกโอ้ยเจ้าของก็จะกินเบิดทุกอย่าง
ใครตด
ใครตด
ตามหน่อยเมื่อกี้ตดเลยเหรอ
<laughs>
พูดจนว่ะ
พี่ตังตดเหรอ อุ้ยพี่เฮ็ดเป็นตาย้านแท้ ห่วยตดปูดปะนึง
ทุกคนเลย
เอา อร่อย ยังบ่อ้วน อ้วนมึงงงยังอ้วนแล้วตั้งใส่หลักมันไปดู เอาไม่ดิกลูก กินบักอึ กินฟักทอง ฟักทองตัวไม่ได้เอาเปลือกให้หนูไม่ชอบกินเปลือกรู้อยู่ ไม่ดิกไม่กินเปลือกนะไม่ดิก เอามาน้ำอีกแล้ว อุ้ย ผู้ใดโต๊ดสารภาพมาซะก่อนตังยังไม่ได้โต๊ดแต่มันออกเอง โต๊ดปวดวันนึง
พูดจริง
ให้กินอยู่ให้กินอยู่
หนึ่ง หนึ่งม่วงก่อน
เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยให้เดี๋ยวปาดใส่ถ้วยให้ดีกว่า
มันยังเวอ
บื้อ
กินมะม่วง
เดี๋ยวปาดใส่ถ้วยให้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เอาต่อขนมก่อนนะ
เป่าพัดลมก่อน บ้าขอประเดี๋ยววีเด้อ ข่อยก็สิได้หวีข่อยเอามาเป็นเปลืองเลยนี่
ไม่รู้เนาะยังไม่ได้จับฟักทอง
เพื่อนนี้มันชอบฟักทอง
ชอบหมดแหละ
โอนไม่ชอบโอนชอบอยู่เวลาไม่มีอะไร ถ้าเอาพะโล้ไปเก็บมันถึงจะกินฟักทองเชื่อไหม
น้องพะโล้มันก็ดมดมอยู่หั่นมันแง้นหน้ามันใส่ถ้วยพะโล้
เดี๋ยวเป่าก่อนเป่าก่อน
มันแง้นหน้าที่ถ้วยพะโล้เนี่ย
ไหนไม่กินไม่ถึง
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่รู้จะเต็มอีกหรือเปล่านะหน่วยความจำอ่ะ
ไปต่อเอา
หน่วยความจำเต็มเดี๋ยวค่อยไปต่อเอา กินบักอื้อ กินฟักทองมามาใครจะกินฟักทองเร็วๆมาเร็วๆไม่เด็กลุกขึ้นลูก อ่ะนั่งลงครับโอ้นั่งลงครับ นั่งลง ตั้งถ้วยไหนแล้ว ตั้งถ้วยนี้นะอ่ะแว่นลุกขึ้นลูกกินฟักทองลูก โอ้นั่งลงครับพี่แว่นลุกขึ้นดีๆนั่งลงค่ะขอมือค่ะจุ๊บจุ๊บด้วยค่ะจุ๊บจุ๊บด้วยค่ะเก่งค่ะเอ้ากะสิฟ้าวกินมันกะติดข้อแค่นั้นตัว ออกยัง ไม่ออกจะเขย่า เจ้าอะไรไป โอ้ไม่ชอบโอ้ไม่ชอบโอ้ไม่ชอบโอ้มา กินหรือเปล่านี่ มันอ้วนนี่ ถ้าไม่มีของกินน่ะมันถึงกินขอมือครับ กินไหมครับกินไหมครับครับน้อยเดียวบ่ ครับแห้งๆนั่นเป็นหยังกระตุกหนวดเสือสบเดี๋ยวนี้ กินไหมครับ โอ้ก็ไม่อยากเท่าไหร่หรอกป๊าป๊าเอาวางลงมาถ้ากินได้ก็จะกินไม่กินกินไม่ได้ก็ไม่กินเหรอ โอ้ไม่ชอบเหรออย่างนี้เหรอมันไม่อร่อยเลยมันต้องกินมะม่วงเปรี้ยวๆงั้นอ่ะ อ่ะลองชิมดู โอ้ไม่กิน
หนูอิ่มแล้ว
ไม่กินให้พี่ตังนะ มันอิ่มเลยอ่ะ อุ้ยคือเมินแต่นอ อ่ะไม่ดิกหรอก ดิกกี้ นิกกี้ก็อร่อย ตังเบิร์ดเหรอ อุ้ย ตังเบิร์ดแล้ว เอาให้พี่ตังนะตอนนั้นน่ะ หนูไม่กินใช่ไหม เอาลูก
โอก็ไม่อยากกินหรอกโอไม่ชอบหรอก มันเหลืองเหลืองเหมือนอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
เวียนนะเบิร์ดแล้วไม่ให้เวียนก็พี่ตังก็ได้ป่ะปะ เวียนอยากกินนะ ไม่กินใช่ไหม ไม่กินใช่ไหมโอเคแล้วนะ มีคนคนเดียวไม่กิน กินแล้วแม่ กินละ พี่ลีล่าเถอะเนาะ กินที่บ่กิน บ่กินก็ให้หมู่กินเด้อ เอาอ๋อ ลืมไปอ้วนมันไม่ชอบไอ้นั่น มันชอบกินเละๆ มันไม่ชอบกินเปลือก เอา เอาเหม็นป้อนละบัด
โอก็กินอยู่แหละแต่ว่ามันมีเปลือกโอก็ไม่กินล่ะป๊าป๊าโอไม่ชอบเปลือกมันอ่ะโอก็ไม่กินเลย
เอาตรงนี้หรอก มันถึงไม่มีเปลือก